สบายดีสวัสดีพมพี่นองเบอร์สกุลสกุลมื้อนี้แกะกล้าสิมาอ่าเห็ดหมูแดดเดียวไหวหน่อยรือว่าบ้านเฮาก็เสีเอื่นว่าสินหลอดอะไรเนาะอ่าสินหลอดแล้วนั่นเนาะมื้อนี้สีเห็ดกินไปน้ำสิว่าวไปน้ำก็เลยใส่เม็ดไว้เนาอทุกคนหมูไปสื่อมาอ่าหมูกิโลเท่าไรเนาะเริ่มแล้วนี่ <laughs> จำมาได้เนาะว่ากิโลเท่าไรพี่น้องแต่ว่าสื่อมาทั้งทั้งเบิร์ตนี่นี่นี่อ่าสองร้อยสิบสามสองร้อยสิบสามบาทหาสิบสตางค์อ่าแล้วก็ปลาหมึกเนาะเป็นเป็นหัวมาันตพี่น้องมองเอื่อมายังมันข้างปลาหมึกนะข้างปลาหมึกหนักนะพี่น้อง,อง,อง,งปลามห,นะาาม,หามึกตัวยังไงเนี่ยแต่ว่าเป็นข้างเขามันสื่อโลตัดเนาะสองร้อยหนึ่งเออสองร้อยหนึ่งบาทถ้าหาสตางค์เนาะ กะล่องบอกกันเบิงเนาะพี่น <elaborate> ้องตืดตืดต like ืดตืดติงได้ออกมาประมาณได้กะนั่นะอละห้าสิสมาเห็ดแบบสิประหยัดไ้กินฮะนะพี่น้องเนาะมาเห็ดห้ากระดะมี so ่มนอันใส่เนาะห้าสสบแบงเห็ดเด้พี่น้องมาได้เห็ดเบิ้อเฮ็ดจังเห็ดใส่ยังแนใส่ยังแนวพญารถ เราสูตรมือนัดเลยเราสูตรมือนันบอสสูตรเก่าอยู่เลยจังหวะอันใดตอนนี้กันจังตอนนี้ว่าอาห้าทงมาใส่เห็นไหมคอยหลงข่าวเขาตัดออกมาเสียงพอดีต้นนี้ก็สิหั่นคือการใช้อามาหั่นในหน่อยใช้ทงไหวล้วก็ย่ามย่ามเฮาสิกินเนาะพี่น้องแบบย่ามเฮาสิกินเฮาจังออกมานะเราจะใส่ฟิตไหวเนาะเพราะว่าอ่ามีดกับมีดในน้อยนี่แหละ มัอนี่เฮ็ดกินได้พี่น้องเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดกินเองนะมันนี่เฮ็ดลงมือเฮ็ดเองนะนะพัญยนรถพันว่าเอาสูตรเก่าเนาะ,ะเขาว่าเคยเคยเฮ็ดแล้วเ่อนึงคนติดใจเนาะพี่น้องมารักไว้มือมมมอื่อนยังตากเนาะถ้าบไิตากมืนหนีเนาะมืนหนีกะคลิปเนี่ยก็ถือว่าสิาพามาเบืองตอนเฮ็ดจะซื้อเนาะพี่น้องอ่า สิแหละวิธีชีวิตป้าสะพตอนไอ้สิเนาะกูดูอยู่แต่เหตุตอนประมาณแบบซ้ำพม่าค่ะนะพี่น้องมือนี้วันจันร์บ่ค่อยมีลูกค้านอกหว่างนอกก็เลยมาแบบมนานั่งเหตุมูเลด,ดเดียวลูกค้าเอ้ยลูกค้าเอฟซีสิถามแล้ว,ว่าแกตาือใส่เสือ้อลล่ดอกคักเท้ไา่ดอกแล้วเนาะหนาวๆนาวเด้พี่น้องยู่โคราชเนี่ย อยู่ขาลาดหนาวแห้งพี่น้องเลยสว่วงนี้เนาะมันที่เศร้าเจ็ดกัมที่เศร้าแปดนี้เขาว่าสีหนาวแห้งแต่ว่ากับมีกันยั่งถือว่าหนาวอยู่เนาะมือแตกเบิดพี่น้องเลยเงินซื้อโลสรรันกับว่าท่านมีเนาะเงินว่าท่านอ๋อแต่ให้มันแตกไปก่อนปาให้มันแตกเขิบเขียดเขาก่อนเงินเดือนออกก่อนจังสื้อโลสรรันท่าเนาะพี่น้องเนาออะประมาณนี้แหละ อืมหนาวนะก็กินน้ำแข็งหน่องก็ได้กินข่าวแล้วปะฮะปัญญารอดกินข่าวแล้วเนาะหนาวบอกวังสาวนางหนาวได้อาจุะเป็นบัดนี่ขี้ีคนเป็นวัดแหละวนึงเนาะพี่น้องป้าต้อง มะอื่นห้าสีตากเหมือนห้าสีเห็ดไหวซื้อๆได้พี่น้องได้อข่าวระเบอพันยไรไอ้พันยไรก็เล่นสกินข่าเนอะทุกคนทักไายเอฟซีเนอเอฟซีจะก็ล่างร้ายในส่วนนี้ร่างก็มีเอฟซีได้พี่น้อง คำคอยบอคอร์ิเดสินหลอดไว้อืมอมูบบดมเดียวเนาะพี่น้องเนาะภาษาลาวเอินว่าสินหลอดผมเป็นภาษาลาวโดยตรงอีได้ภาษาภาษาทินหรือไงซะทินไพทินมั่นเนาะเอินบ่คือกันได้พี่นอ้อง ทางสวรรด์นเขตร์ก็เจ้ากระเอื่อนตางเนาะทางล่าไต้เขากระเอื่อนตางนะเนาะเลยสีมูเนาะปิ๋งเด้เนาะปิ๋งเป็นตอนจักมือก่อนมือนีสีเฮ็ดหลอดไวหเนาะพี่น้องไปโรตดัดไปกับพญายโรถบริษายคลิปไปได้ตอนปลายฝาไมงมันชุกละหุบโรตัดกับโไกด่ดอกใกล้ๆนี่แหละพี่น้นองเอ้ย Hmm. Terni si raya nya awet tu nih. Terni hita leh deh. Hita leh deh jeng si raya nyam. Fahnyam nyam ni kuda. Terni nih. Nih tu start ni leh. tự ừ, nhiên thằng này ừ. mà ừ. Nào, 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 แม่เนีออ่ยออกตัวอ,อกใ่้ออืมเหยียบรอ้อยบ้านนอะอืมเดี๋ยวสิมามักน้ำกันเนอะ แต่ว่าซอยปลาหมึกก่อนจงมากเนาะพี่น้องเรามีท้ายวันนี้สิมาซอยปลาหมึกไหวเนาะพี่น้องเนาะม,มีเถิร์นข้างปลานะหมึกกนะผมเป็นปลาหมึกตัวเป็นโตเลยหอยได้กินสมนีกระดเลยแลยเนาะห้าก็ได้อือเอ็นมันบะพี่น้องหมุนกิกิบดีนะ ซอยเป็นตอนในหน่อยน้องพี่น้องไหวแงกใส่ทุง้งไหวซ้ำเพื่อนึงกินนะนะาเพื่อแบบว่าเผาหิาห้วนะคะกาเอาออกมาเห็ดกินนี่คือวิธีประหยัดอีกแบบหนึง่งน้องพี่น้องแบบข่อยนี่แหละ, <c oughs> ะคือเนี้ยว่าแต่ว่าเนี้ยอยู่ดออกปลามมึกกันนี้แน,วม,น,แนวมันเนี่ยมันเนี้ยวันใพี่น้องแต่คพื่อใสเห็ดแบบพัดกระเพราอย่างเงี้ยมันสิ่งแรคือขันเห็ดก็ได้ นี่คือวิธีประหยัดของห้าแต่ว่าเห้าก็จะกินแบบคลองแบบเออซื้อมันรู้ซื้อได้พี่น้องปลาหมึกจ้ะชื่อรูหลาอยู่นะหมึกยักษ์เนาะทุกคนหั่นเป็นตอนเล็กๆไว้นะคะใส่ถุงเก็บฟิตเราจะกินแล้วค่อยออกมาแช่แช่ห้องธรรมดาไป ออันนี้ก็ว่าจะไปล้างก่อนนิดนึงแล้วค่อยใส่ถุงเนาะม,มันมันเป็นของแข็งนะมันคืออย่างพี่นอ้องคางมันใช่ไหมถ้าถูดไม่ผิด เต็มแล้วซื้อมาสองตอนนาะพี่หนอะสองตันตอนหน่อย,อยเห็นแล้วก่อนจังไปล้างเนาะอือจ้ะอันนี้ไม่เอานะจ้ะมันคือสีเนี้วโคตรนั่นนะพี่นนองอืม Oh, okay. ส่วนปลาหมึกเท้ากับสิพากไว้เนาะพี่น้องให้มันสเสด็จหนามก่อนเนาะผักไว้ก่อนเนาะพี่น,อน้องเนาะเดี๋ยวกาซิมาม,มักมูแดดเดียวไววเนาะพี่น้องไม่ได้ใส่ถุงมือนะจ๊ะอย่าบุรี่เด้อเพราะว่าฉันกินคนเดียวฉันกินกับแฟนอ่าเป็นนัวลงเนาะพี่น้องเนาะน้อยนึงนี่ยาใส่ได้พี่น้องอก็โทอ อ้าวอันนี้ก็เบิร์ไว้ไว้พี่น,น้องเลยกะนองอันนี้มาพ่อก,กันหอกเสือมา,มมามมเบิร์ตเบิร์ตจ๊ะเบิร์ลอะพี่น้องขอใช้เบิร์เลยอือตาน น้ำตาลน้องพี่เนองอันนี้น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลข้าสื่อเองค่ะนะเอ,อือนน้ำตาลยังแก้วมาก,กินน้ำตาลอันนี้และซีอันนี้ซีดงแดงเนี่นะน้ำตาลอ้อยบอกมังเชอ,อ,อกกับอ้อยกันแต่ว่าเขาเห็ดเป็นกีฟ้าวนะเขาเห็ดเป็นอ่ใส่ลงไปน้อยนึงน้องพี่นนอะเบสซัมหันแหละแนวใส่ข่อยก็ได้เป็นหน่วขา้านอ้เนาะเกลือน้ำกับบริสไซแล้วแตู่้มากอันนี้เ้อไข่ไไม,มากกะไซไข่บมากกะแดดวดต่ มามัดเลยได้คืี่นองผมมีมือไปจ้าป่องไว้ได้ภายนสับปะหลังมือพนเนาะแจ้าคสิเป็นคือเกาหรือบอพญลรถว่าเก็ดสูตรเกาเห็ดแบบเกาเคยเคยเธอเธอแบบนี้แหละเนะาะแต่พูดว่าพันสีมักอยูหรือบอันสีถือคว้าผนอีกหรือบออาจจะอยากแต่ว่าพี่นนองเอ้ยพ่อบ้านเพื่อนคอย ก็ว,ว่ามันเข่ากันคักแหละกะมักไหวนอนพี่นอ้องฮะยังมาใส่ไหวห้าถ่วยเนาะกะสิพ่อไวต้ตรงนี้นี่เล่นพี่น้องเลย ใส่ก็ซี้นไว้เนอะอหายังมาซีนไว้ใส่ตู้ไว้เนาอพี่นเอามอื่นสาวเข้าก็เอาออกเอาออกไปตากแดดได้เลยนี่ใส่ตู้เย็นพักไว้บัน,นทีกกาสทเป็นขั้นตอนการทำปลาหมึกแลนะน้ำับ ขา้าวกะสิเนีย่ยจะทุ้งหน่อยไปเนาะพี่น้องแบบสะทิเลยเห็นเยอะพอเนาะพี่น้องกันเลเออหามุมกล่องยากมา,ากเลยพี่น้องนี่เก็บผสมผสานกันไปแน่จักหน่อยแบบซ้ำเธอหนึง่งข้ากินนะนะก็คือสิบหลายหลายท้องหรอกอันเพราะว่าข้ากินสองคนแน่ประเด็นมัมน,นะเออ จำหนีนอกะพี่เนาะก็กกใส่ฟีดไหดวหรือว่าแบ่งใส่ตู้เย็นไหวเนาะได้ยู่3ำโทซ้ำเธอกินเพราะว่าสองคนนี่ครับหลายคน <laughs> ถ้าเป็นไปไหนก็สร้างน้ำนักเอาเนาะให้มันซตำกันเนาะทำอย่าย e ังี้ยละเดี <It> ๋ยวเดียวเดียวอีกแค่มา่อยตัวนี้ตัวนี้จะไล่เดียวอีกแค่มาว่าไปเอกไข่ขาวจะมีอะไรพี่น้องเลยได้อีกท้องนึงพี่ได้สี่ทงเนาะ ก็โอเคเนาะ่อแมพี่น้องตอนนี้กันแล้วเป็นทีเรียบร้อยฮัลโหลแต่ปลาหมึกมาประมาณนี้นเนาะแล้วกามูเดี๋ยวเดียวประมาณนี้เนาะอ่าทุกคนเหตุแบบได้ยังได้ก็จะลืมคอมเมนามาต์คำาฝุดคุยกันไดนน้เนาะแต่เอาแม่ออกก่อน แกตาเองกะหูรู้สึกว่ามันดีเนาะเฮ็ดแบบนี้แลวกามันเป็นการประหยัดอีกแบบหนึง่งเนาะพี่น้องโอเคสําหรับคลิปนี้กะรสำหรับเอฟซีทาันไาดที่เขามาแล้วเบิ้งคลิปหายแล้ว,ว่าขามโฆษณาเนาะพี่น้องเบิ้งโฆษณาหายกะเขาขอมาขอบใจรายเดอร์ถือว่ามันเป็นการซัพพอร์ตแกตาอีกทางหนึง่งหลายๆเนาะพี่น้องสำหรับมือนี่กะฝากก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อก่าวจ้าบ๊ายบายสบายดีสวัสดีจ้า